สบายดีพี่น้องเมื่อวานเข้เากะทีมงานบีเอ็นบ้านนาเข้าพาพี่น้องมาเบิ่งการดูดน้องจับป่าของชุมชนเนาะมื้อนี้สิเป็นจังได๋พี่น้องก็ติดตามเบิ่งว่าสิม่วนสิซื่นซำใดำหรันนบบรรยากาศบ้านไห้บ้านหน้าบ้านทงบ้านทาพาพี่น้องไปชมเบิง่งบรรยากาศน้ำกันว่าสิม่วนซื่นซำใดัพี่น้องการดูดป่าจับป่านในหนอง ตอนนี้พวกคีมงานผมเขอาก็ได้ใส่จักประมาณสองสามหน่วยพี่น้องเนาะหนามันยังบททนโบกสับซือน้ำเงนินน้ำมัน,ม,นมืดจากโซลิเซนอะไรพี่น้องเอ้ย 3, สามสี่เซนแหละบู้ว่าจะได้ป้าลายหรือหน่อยกับโบทน,น์หูเนาะไปบังนับกันพี่น้องบ้านนี้ กูนังถากะมวนไปพ่อพี่น้องเอ้ยพอาะฝนเพราลำกับพอนไปพี่น้องมวนซื่นผู้แส่วบานเท่าพี่น้องฟอดไปพ่อพี่น้องเอ้ยขีมงานมากมวน อันนี้ก็คือเมฆขั้วเพราะนอถาเอาป้าคืนอฝอนถาสตัวพี่น้องเอ่ยพลังงานจับป่าเบิงเครื่องด,ดูดหนามพ่อกากำลังคุ้มอยู่พี่น้องเอยผู้มวลกับมวลทีเสกโขหมด้วยละ เอาเยบิบเยิบกันเขับไปพี่น้องเมฆั้วเห่าทั้งหลายฟอนท่าพนักงานขั่วเห้าฟอนท่าพนักงานจับป่า น้าโบกเนาะพี่น้องเนาะจงได้ใส่แงงหลากเอาสะกอนหนามมันบุคอยโบกเพราะว่าหนามมันก็ออกเลื่อยอยู่เนาะออกบ่อเลื่อยอยู่กต่ที่ว่ากตเสียด้บ่วมัดดอกป่าพี่น้องมือนี้ก่เสียด้ส่วนหนึ่งดอกปลาคอปลาคอใหญ่ปลาคหน่อยก็เสียบอะไรก็ได้เป็นหลอกเนาะพี่น้องเสียด้แต่ปลาปากปลาที่ว่าอ่ะมันบ่มหมดต้มเนาะกะ็อาจจะปล่อยไปประสานซะ อ้าวฟ้อนทา่าพี่น้องฟ้อนทา่าบานนี้ือสีดีใจเนาะไปป้าลายว่ัสดุน,นีพี่น้องอันนะั้นไม่คั่วเข้าหางเื่องกับเม่นพี่น้องยิ้มงานมังมวนเพิินอ้าวสวดข้าไปพี่น้องสวดเข้าไป,ไป <c oughs> ร่มกับหนาวนเนาะมันนี้ล่มผัดแห้งแห้งพี่น้องเลยยิ้มงานมักมวนหาอยู่หากินพี่น้องบานเท่า ก็บาพี่น้องครับส้มเบิ้งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครต์ให้กำลังใจทีมงานบีมาหน้านี่เด้อพี่น้องเพื่อสิสันหาคลิปดีๆมาให้พี่น้องนะครับส้มครับเบิง้ง ตามวิธีชีวิตเผื่นบานของเราเอ้านอกการเ้าอยู่เพากิน ออกว่าสไม่จะะจะบ่อเอาปูอยลไปูใหญ่น้อยน้อยก็ได้ก็ได้ก็ได้ก็ไ้มเอาวิญญาณเี่เนาะาโง่ก็คส ได้ก็ได้แต่ปลาปากพี่น้องปลาคอบอาลาไหลไล่โบเห็นปลาไหลเนานะพี่น้องเนาะก็สิได้ยอยู่ส่วนหน่อยแต่กับปลาไหลไล่คือปลาปากปลาปากก็ได้ก็ได้อยู่ก็ได้อยู่ได้กินพี่น้องโอ้ยน้ำหมอกดี ใจฉันนี้น้องมีอะไรพี่น้องบรรยากาศบ้านไหบ้านหน้างามแรงมากสุ่มกันเอืนพี่นอ้องปองป้ายมาดูดน้องจับปลาขึ้นมาสุ่มแซวบกันพี่น้องเย็นสบายมวลซื่นบ้านน้า อันผู้นอนทากินกันอนพี่น้องน,น้ำไร่ขึ้โย,โยดโยดทากินก้อยปลาเอยเทียมเลยตอนนี้เอาขึ้นมาเล็แล้วเต่ไปขว้าห่าสิจัดสันเนาะสิเห็ดก้อยเห็ดลาบเห็ดแบบได้กัแล้วตแ,บบแต่มาสัน หลังจากผัเพ่นเมื่อย่อนผ่าว่าสันยุแคบน้องว่าสันน้องพี่น้องเนาะพี่าเอาเก็ศออกหน่้เชียร์งนกันเลยะ พามาสิเอาเลือกออกตัวนี้แล้วเฮ็ดทอดตามผ็ทุกกะได้ได้เออด้มันมันคนน้นมด้เสมมันสิบ่กลางขนาดบ่บ่เฮานะักลางกลางลได้กินแต่อันนั้นกินโอ้ปัดสิมันตัว โอ้เาวาิลนแนี้น <oni> <gehört seven horrible> like ี่ <K tweeting out |uz|> sure ้าเลือกก้อนหาตัวนี้ง่ายก็ถ้าเราเสือกันกันอะไรแจ๊ก